สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคน วันนี้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องหน้าที่และมรรยาทชาวพุทธ เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไร เราไปฟังกันเลยครับ เรามาดูหัวข้อที่1กันเลยนะครับนักเรียนคือหน้าที่ชาวพุทธ การจัดพิธีกรรมที่เรียบง่าย ประหยัดมีประโยชน์และถูกต้องตามหลักศาสนาแต่นี้เรามาดูความหมายของพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาหมายถึงอะไร คือระเบียบแบบแผนที่ชาวพุทธได้ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา เพื่อเป็นการส่งเสริมความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา รูปแรกทางขวามือก็คือการทอดผ้าป่า รูปขวามือที่สองก็คือการอุปสมบทหรืองานบวชในการจัดพิธีกรรมทางพุทธศาสนาเนี่ย โดย เราจะต้องคำนึงถึงอะไรครับ ความเรียบง่าย ประหยัดและถูกต้องตามหลักศาสนานะครับ ต่อไป เรื่องของพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา เราจะแบ่งออกเป็น3ประเภทได้แก่ 1 บุญพิธี บุญพิธีคือพิธีทำบุญต่างๆของชาวพุทธ เช่นงานแรกก็คือครับงานมงคล งานมงคลมีงานอะไรบ้างครับนักเรียนก็คืองานแต่งงาน งานบวชงานวันเกิดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เหล่านี้เป็นต้นส่วนงานที่สองก็คืองานอวมงคลอันนี้ก็คืองานอะไรครับนักเรียนก็คืองานศพ งานทำบุญครบรอบวันตายต่อไปสองทานพิธีทานพิธีคืออะไรครับนักเรียนก็คือการถวายทานต่างๆเช่นการถวายอาหารผ้าไตรจีวรการถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์ต่อไป3กุศลพิธี กุศลพิธีคือพิธีกรรมอะไรครับนักเรียนก็คือพิธีกรรมที่เกี่ยวกับการฟังธรรมหรือการปฏิบัติธรรมเช่นพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ พิธีรักษาศีลอุโบสถนะครับ ต่อไปมาดูหัวข้อข้อควรปฏิบัติในการจัดพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา ก็ต้องทำไมครับ ในการจัดพิธีกรรมต้องทำไมครับถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติของศาสนา แล้วก็ ไม่ขัดต่อวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ประหยัดเรียบง่ายไม่ฟุ่มเฟือยเว้นจากอบายมุขทั้งปวงแล้วก็มีประโยชน์และคุณค่านั่นเอง ต่อไปเรามาดูหัวข้อที่2เรื่องของมรรยาทชาวพุทธ แต่นี้เรามาดูความหมายของมรรยาทชาวพุทธหมายถึงอะไรครับนักเรียนก็หมายถึงมรรยาทที่ควรปฏิบัติของชาวพุทธเพื่อแสดงถึงความเป็นระเบียบเรียบร้อยเช่นการแสดงความเคารพด้วยการไหว้การกราบเมื่อพบบุคคลอันเป็นที่เคารพและมีอายุสูงกว่าอย่างเช่นพระภิกษุพ่อแม่ครู ตอนนี้เราไปดูหัวข้อ 2.1 การกราบพระรัตนตรัย ที่เราเรียกว่าการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ก็คือการกราบโดยอวัยวะทั้ง5ส่วนจรดพื้น ได้แก่อะไรบ้างครับตรงนี้ก็คือเข่าทั้งสองมือและข้อศอกทั้งสองและหน้าผากโดยกราบ3ครั้ง แบมือไหมครับนักเรียนกราบพระรัตนตรัยแบมือด้วยนะครับโดยมีวิธีปฏิบัติดังนี้ ผู้ชายนั่งท่านะครับเทพบุตรโดยนั่งคุกเข่าปลายเท้าตั้งนั่งบนส้นเท้าวางมือทั้งสองบนหน้าขาทั้งสองตามรูปเลยนะครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ยจะนั่งในท่าเทพธิดาโดยนั่งคุกเข่าปลายเท้าราบนั่งบนส้นเท้าวางมือทั้งสองบนหน้าขาทั้งสองตามรูปเลยนะครับ ต่อไป มาดูจังหวะที่หนึ่ง ของการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นั่นคือจังหวะที่เราเรียกว่าอัญชลี ก็คือยกมือขึ้นประนมระหว่างอกปลายนิ้วชิดกันแขนทั้งสองแนบกับลำตัวตามรูปภาพเลยนะครับนักเรียนดูผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ ต่อไปจังหวะที่สองเรียกว่าวันทา ยกมือขึ้นไหว้โดยให้ปลายนิ้วหัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วพร้อมกับก้มศีรษะพองามตามรูปเลยครับ ของผู้หญิงกับผู้ชายนะครับนักเรียนที่ตามรูปเลยนะครับจังหวะที่สามเราเรียกว่าอภิวาท ก็คือทอดมือลงกราบให้มือและแขนทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสองโดยผู้ชายเนี่ยให้ข้อศอกทั้งสองเนี่ยข้างลงต่อจากเข่าขนานไปกับพื้น ส่วนผู้หญิงเนี่ยให้ข้อศอกคร่อมเข่าเล็กน้อยตามรูปภาพเลยนะครับ ต่อไป 2.2 การไหว้พระสงฆ์ ใช้ในกรณีที่ยืนหรือนั่งเก้าอี้โดยยกมือขึ้นประนมให้นิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้จรดหน้าผากผู้ชายจะยืนเท้าชิดผู้หญิงถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าวแล้วย่อเข่าลงเล็กน้อยพร้อมกับยกมือขึ้นไหว้นะครับตามรูปภาพเลยนะครับ ต่อไป 2.4 2.3 การไหว้บิดามารดาครูอาจารย์ผู้ที่เคารพนับถือ การไหว้บิดามารดาครูอาจารย์ ยกมือขึ้นประนมและไหว้โดยปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่ปลายจมูกก้มศีรษะและโน้มตัวลงเล็กน้อยผู้ชายจะยืนเท้าชิดผู้หญิงถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหลังครึ่งก้าวแล้วย่อเข่าลงเล็กน้อยพร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ตามรูปภาพเลยนะครับ ต่อไปเรื่องของการไหว้ผู้เสมอกันใช้ไหว้บุคคลทั่วไป หรือบุคคลที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อยให้ยกมือขึ้นประนมแล้วไหว้ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้อยู่ที่ปลายจมูกก้มศีรษะลงเล็กน้อยซึ่งทั้งสองฝ่ายปฏิบัติเหมือนกันทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับในกรณีที่ไหว้ผู้ที่มีอายุ เท่ากันไม่ต้องก้มศีรษะนะครับนักเรียนต่อไปการกราบผู้ใหญ่ ผู้หญิงและผู้ชายนั่งในท่าไหนคือนั่งท่าพับเพียบวางมือทั้งสองในท่าประนมทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกันให้แขนทั้งสองคร่อมเข่าเพียงเข่าเดียว ค้อมตัวลงนิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูก นิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว ให้หน้าผากแตะส่วนบนของมือที่ประนม กราบเพียงหนึ่งครั้งไม่แบมือนะครับนักเรียนการกราบผู้ใหญ่ ต่อไปในเรื่องหัวข้อ 2.4 ในเรื่องของการกราบศพ การกราบศพเนี่ยเป็นมรรยาทชาวพุทธที่สำคัญในการแสดงความเคารพและขอขมาอโหสิกรรมต่อผู้เสียชีวิต การกราบศพทุกครั้งจะต้องกราบพระพุทธรูปที่โต๊ะหมู่บูชาก่อน แล้วจึงไปกราบศพ การกราบศพเนี่ยมีวิธีปฏิบัติดังนี้ 1. การกราบศพพระสงฆ์ ถ้าพระสงฆ์เนี่ย เรียกว่ามรณภาพนะครับให้จุดธูปกี่ดอกครับนักเรียน3ดอก ปักที่กระถางธูปหน้าศพแล้วก็กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์3ครั้ง ต่อไป2การกราบศพบุคคล ให้จุดธูปกี่ดอกครับนักเรียนก็คือ1ดอกจำไว้นะนักเรียนโดยนั่งพับเพียบประนมมือที่ระหว่างอกจากนั้นยกมือประนมขึ้นก้มศีรษะเล็กน้อย นิ้วชี้จรดระหว่างคิ้วแล้วทอดปลายมือลงให้ศอกทั้งสองคร่อมเข่าข้างหนึ่ง ไม่ต้องแบมือ ก้มศีรษะลงให้หน้าผากจรดสันมือแล้วเงยขึ้น ยกมือขึ้นจบ นิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่ฟังเรื่อง หน้าที่และมรรยาทชาวพุทธไปแล้วนักเรียนคงพอจะเข้าใจกันนะครับถ้ายังไม่เข้าใจไปดูคลิปการสอนย้อนหลังได้วันนี้คุณครูบุญชัยก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปการสอนครั้งหน้าสวัสดีครับ